ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ที่อื่นเปิดไม่เปิดผมไม่รู้ แต่ที่นี่นักเลงวัวชนเปิดให้ท่านแล้วนะครับ ไอ้ยะ กาวันนี้นะครับ ผมยกประวัติการชนนะครับของดาราวัวชนทั้งสองตัวนี้นะครับ ที่จะทำการชนกันต่อเช้ามาบอกคร่าวๆ ให้เพื่อนๆ ได้ฟังกันก่อนนะครับ ก็คู่นี้นะครับ ตัวลายยูโรชนครบเครื่องนะครับ เจอตัวดีของปากคลองนะครับ ก็ได้โคจรหวนมาเจอกันที่ท่าหรำนะครับ ต่อเช้า ผมบอกเลยว่ามันสุดๆ หรอยสุดๆ แน่นอนนะครับ ก็คู่นี้นะครับ ใครชอบวัวลายนะครับ กด 1 มาทีดิครับ ส่วนใครทีมงานบ้านปากคลองนี้นะครับ กด 2 มาทีดิครับ แล้วก็สำหรับวัวชนต่อเช้านะครับ สนามภาคใต้จนถึงภาคเหนือนะครับ ผมเปิดให้แลสดทุกสนามแล้วนะครับ หรือใครอยากเข้ากลุ่มนักเลงวัวชนนะครับ บังได้ข้ามได้ออกตัวได้ในสนามนะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าช่อง TikTok นักเลงวัวชนเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนทั้งสองตัวกันได้เลยนะครับ ก็ตัวที่ท่านเห็นอยู่ทางหน้าจอทางซ้ายนี้นะครับ ชื่อว่านิลลายมานะชัย หรือว่าลายยมทูตนะครับ ตัวนี้น่าติดตามมากๆ เลยนะครับ ละเอียดยิบ ชนไม่เล่าๆ ชนฝีมือหนักนะครับ ก็ลายยมทูตตัวนี้นะครับ ได้ชนมาประมาณหนหนึ่งแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ชนะมาจากสมหวังนะครับ วันนั้นชนกันมันครึ่งชั่วโมงนะครับ หรอยสุดๆ เลยนะครับ มันคมมันโตหรอยอากาศนะครับ ลายยมทูตนี้นะครับ ชนเรื่อยๆ ชนเย็นๆ นะครับ ประเภทเดินล็อกเดินกอดเหนียวๆ เลยครับผมนะ ยืนไฟเข้าเข้าปางแข็งแรงนะครับ ตั้งคอแล้วหลักเหวี่ยงที่หยาบๆ นะครับ หาข้างได้แล้วมันต่อหนักสุดๆ เลยนะครับ หัวใจเหนียวหนึบทนยอดได้ดีสุดๆ เลยนะครับ ลายตัวนี้ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับ ใครอยากใส่วัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะครับ ผมเปิดให้เบียดๆ เปิดให้เหมือนในสนามแล้วนะครับ ณ ตอนนี้เวลานี้เปิดให้เพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครอยากฟังวัวหูต่อเช้านะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าช่อง TikTok นักเลงวัวชนเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันมั่งนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าลังสาดเสนเชิงเหล็กนะครับ ตัวนี้กาฝีมือสุดๆ นะครับ ต่อเช้ารักพี่เสียดายน้องแน่นอนนะครับ ผมการันตีเลย ก็ลังสาดตัวนี้นะครับ ได้ชนมาหนึ่งหนเหมือนกันนะครับ ล่าสุดก็ได้ชนะมาจากท่าหรำนะครับ วันนั้นไม่นาน 10 กว่านาทีรู้ผลเลยครับผมนะ ลังสาดนี้นะมันกาชนเรื่อยๆ ชนไม่แขบเหมือนกันนะ ประเภทต่อหนักต่อนอกล็อกหลังเข้าไฟปังนะ ไม่ชนเล่าๆ มีปลายยอดชนสไตล์คลาสสิกนะครับ เดินเม็งเดินคมแข็งแรงนะครับ ปลายยอดตั้งมันตลอด ชนเหลี่ยมดี ชนฝีมือเดินหน้าแข็งแรงนะครับ หลักทุบหลักเหวี่ยงก็หยาบสุดๆ เลยครับผมนะ ต่อเช้าท่าหรำคู่นี้มันแน่นอนนะ ผมการันตีเลย ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ท่าหรำต่อเช้าชมถ่ายทอดสดฟรีนะครับ ใครอยากแลกดลิงก์หน้าช่อง TikTok แล้วก็ทักเข้ามาผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีข้อมูลสั้นๆ ให้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัว ผมยินดีต้อนรับทุกคอกทุกค่ายเลยนะครับ แล้วก็สำหรับต่อเช้าผมยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจผู้แพ้กันนะครับ นักเลงวัวชนสวัสดีครับผม